สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผม เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับเนาะกันเช่นเคยครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นะครับในเรื่องนะครับเนาะ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ พระเก๊นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ อีกทีนะครับ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ พระเก๊นะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับดูนะ เนี่ยนะครับ มันจะออกกระด้างกระด้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ อย่างนี้เก๊นะครับนะครับ นี่ครับ ก็ผมนะครับก็เช่นเคยนะครับเนาะก็ดูพระกับผมนะครับก็ ผมมักจะมีเปรียบเทียบนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นของแท้นะครับกับของเก๊นะครับนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็พูดกันตรงๆเนาะนะครับ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับเนาะสมัยก่อนก็เก๊เก่านะครับเนาะ พอมีข้อมูลออกมานะครับเนาะคนก็พอเล่นกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็เริ่มมีข้อมูลมาหักล้างนะครับว่าไม่มีนะครับเนาะ พูดกันตรงๆนะครับเนาะประวัติก็ไม่ชัดเจนนะครับไม่สากลนะครับก็ดันจะมีเก๊อีกนะครับนะตัวเองก็เก๊อยู่แล้วนะครับเนาะ เก๊ซ้อนเก๊นะครับเก๊ซ้ำซากนะครับเก๊แบบ เก๊แล้วเก๊อีกอะครับเนาะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเนาะ พระเก๊แต่มีเก๊เออนะครับเนาะก็มาคุยกันแนวๆนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนๆพี่นะครับเนาะมุมมองผมนะครับในพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับเนาะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเนาะประมาณคลิปสองคลิปเนี่ยแหละครับ นะครับ ก็พอดีนะครับได้เก๊มานะครับเนาะเก๊ก็เอามาครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ เรา ดูพระแท้บางทีมันไม่เห็นภาพนะครับเราต้องเอาเก๊มานะครับเปรียบเทียบเนาะนะครับเห็นความต่างนะครับเนาะ เก๊ซ้อนเก๊นะครับ นะครับ นี่ครับเนาะก็บางคนก็จะมาหาข้อมูลมาหักล้างนะครับเพื่อนๆพี่นะครับว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่ามันพระนะครับมันไม่ดีมีสร้างนะครับ ก็สมัยก่อนนะครับเนาะพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ สมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับสมัยก่อนนะครับยัดเป็นสมเด็จเผ่านะครับพอประวัติสมเด็จเผ่าออกนะครับสมเด็จเผ่าไม่มีสร้างเป็น มีตาอย่างนี้นะครับเนาะมีตาอย่างนี้นะครับก็อ้าวสมเด็จเผาไม่มีก็เลยเป็นเคว้งไม่มีที่ลงนะครับ ก็กลายเป็นเก๊นะครับเนาะ พอประวัติออกมา ออกมาหลังๆนะครับก็เป็นหลวงปู่นาคนะปีเก้าห้ากับ ทางวัดอรุณนะครับปีศูนย์หกหรือศูนย์แปดเนี่ยครับเนาะมีการสร้างอย่างนี้อ่ะก็มาเล่นเป็นแท้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มา คนก็มาเอาข้อมูลว่านะครับปู่นาคไม่มีสร้างนะครับก็เลยเคว้งอีกนะครับผม นะครับ ก็พูดกันตรงๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับประวัตินะครับ ประวัติที่เขียนเขียนกันนะครับเนาะ มันก็คนเขียนทั้งนั้นแหละครับนะมันไม่ใช่เทวดามาจากไหนมาเขียนแหละครับมันก็คนเขียนทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ อันนั้นก็คนความคิดหนึ่งอีกคนก็ความคิดหนึ่งก็เหมือนผมนะครับผมก็อีกความคิดหนึ่งนะครับ ผมว่านะครับ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินเป็นพระแท้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับว่าผมดูแท้ยังไงนะครับผม ข้อมูลต่างๆจากหนังสือต่างๆนะครับอ่าสมมุติหนังสือเล่มนี้นะครับเนาะก็คนเขียนนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับคิดดูนะครับประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานะครับเนาะไทยตีพม่าพม่าตีไทยไทยตีพม่านะครับผู้ชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเขียนอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆพี่ๆลองไปดูประวัติศาสตร์ของพม่าดิเขียนอีกอย่างนะครับนะ บางทีก็ว่าป่วยตายบางทีก็ว่าโดนปืนตายบางทีก็ว่าสมมตินะครับเนาะพระมหากษัตริย์ที่ว่าปืนแตกตายอะไรที่ที่ยกทัพกลับนะครับบางคนก็ว่าป่วยทางไอ้ทางพม่าว่าว่าว่าป่วย แต่ประเทศไทยว่าปืนแตก บุญญาธิการปืนแตกโดนปืนเกษตรโดนกระสุนปืนแตกเสียชีวิตนะครับ ยกทัพเลิกแต่ทางพม่าว่าเป็นโรคนะครับไข้ป่านะครับเนี่ยเอาง่ายๆนะครับเนาะ มันเป็น มันเป็นประวัติศาสตร์มันเป็นที่คนเขียนนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆมานั่งเถียงกันนะครับด้วยที่ว่าด้วยข้อมูลที่ตัวเองมีนะครับนะ นะครับ ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะเลขเนี้ยอ่าเลขอ่ะถ้าผมยืนอยู่ฝั่งเนี้ยอ่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะครับผมยืนอยู่ฝั่งนี้นะครับนะ อ่า ผมเนาะอ่าเก่งนะครับนะอันนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นะครับ เนี่ยอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะข้อมูลตัวเดียวกันอ่ะมองสิ่งเดียวกันอ่ะมองสิ่งเดียวกันแต่มองคนละมุมด้วยข้อมูลเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็มองเป็นเลขหกอ่ะเพื่อนๆพี่ก็มองเป็นเลขเก้านะครับ ไม่ยืนเถียงกันตายอ่ะเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่เอาไปคิดวิเคราะห์นะครับนะเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งเดียวกันแค่ต่างคนต่างมุมมองเท่านั้นเองนะครับเนาะนะครับ ข้อมูลนะเราเสพได้นะครับแต่เรา ต้องมีอย่างอื่นมาประกอบนะครับเนาะก็ การคิดวิเคราะห์แยกแยะมันเป็นหน้าที่ของตัวเราเองนะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับเนี่ยครับเนาะเนี่ยประมาณเนี้ยเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วนะครับ พระนะครับรุ่นนี้นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนี่ยเนื้อหาแบบนี้นะครับ ต่อนะครับต่อให้ไม่มีประวัติอะไรมารองรับนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับต่อให้ไม่มีประวัติการสร้างอะไรมารองรับว่าอ่าคือยุคนี้มีของหลวงปู่นาคนะครับวัดอรุณนะครับมารองรับนะครับ ก็ดีครับมารองรับก็ดีแต่นะครับ ถึงไม่มีประวัติมารองรับนะครับผมก็ว่าเขาคือพระแท้ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับดูนะครับนะ นี่ครับอ่ะดูพระเก๊นะครับเนาะมันจะเป็นเหมือนปูนปลาสเตอร์นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ไม่รู้จะเก๊ทำไมนะครับเนาะพระก็ไม่สากลนะครับนะครับนี่ครับเนาะเนี่ย นะครับ แท้เพราะอะไรครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆเขามีธรรมชาตินะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เขามีไขเขามีธรรมชาติของพระแท้นะครับถ้าคนดูพระแท้บ่อยๆนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาผงนะครับมา พอสมควรนะครับจะพอรู้ว่าเขาเป็นพระแท้ที่อยู่ในยุค สองพันห้าร้อย นะครับเนาะบวกลบนะครับเนี่ยครับเนื้อหาเขาประมาณนี้นะครับ นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะผมก็สายเครื่องรางนะเพื่อนๆพี่นะครับสมัยก่อนนะครับนะเครื่องรางนะครับ ไปออกบัตรได้นะเพื่อนๆพี่นะไปออกบัตรนะครับเนาะตะกรุดเก่าแท้ ไม่รู้ที่นะ ลูกอมเก่าแท้ไม่รู้ที่นะออกบัตรได้นะครับเพราะอะไรครับ เครื่องรางเขามีธรรมชาติในการดูเขามีธรรมชาติรักเขามีธรรมชาติเชื่อเขามีธรรมชาติโลหะครับ แล้วไงครับนะครับ พระก็มีธรรมชาติครับเพื่อนๆพี่ๆผมไม่เข้าใจครับนะครับ ทำไมอะครับพระแท้ไม่รู้ที่มันก็เป็นไปได้นะครับเขาก็มีธรรมชาตินะครับเนี่ยดูธรรมชาติพระผงอะนะครับเนี่ย ผงเห็นไหมครับเนี่ย ไขเขยนะครับเนี่ยครับธรรมชาติพระเก๊เห็นไหมครับมันจะดำๆด่างๆเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับเนาะมันจะเป็นปูนพลาสเตอร์ครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยธรรมชาตินะครับแล้วผมมาเปรียบเทียบนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับ ธรรมชาติพระแท้นะครับเพื่อนๆพี่ดูนะนะครับ ธรรมชาติพระผงแท้นะครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับสิ่งที่เขามีเหมือนกันเห็นไหมครับไขนะครับ เนื้อหามวลสารเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับอันนี้ก็เป็นนะครับ ไปทางหลวงตะพันหลวงอะไรนะครับ สองพันห้าร้อย เหมือนกันครับนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติพระผงแท้นะครับ อันนี้หลวงพ่อจงอ่ะนะครับเนี่ยสองห้าศูนย์สี่นะครับดู ดูครับ เขามีธรรมชาติครับนะเครื่องรางก็มีธรรมชาติในการดูนะครับเก่าแท้ไม่รู้ที่ทำไมออกบัตรได้นะครับเออแต่พระไม่มีประวัติ ตีเก๊หมดนะครับมันไม่ใช่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่อยากให้เป็นทางนั้นนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับสมเด็จเผาที่บอกนะครับเนาะต้องหลังเรียบนะครับเห็นไหมครับสองสี่เก้ากว่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยไขนะครับเขามีธรรมชาติครับ นะครับ ดูพระผงครับดูพระแท้ดูเนื้อหาแท้ให้มันชินตาครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็สองพันห้าร้อยนะครับเนาะหลังยันอุเห็นไหมครับดูเนื้อหาสิอันนี้ก็ไม่รู้ที่ครับ แต่มันแท้ครับนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ยุบยุบย่นย่นนะครับเนาะเขามีความแท้ครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ เห็นไหมครับ เครื่องรางนะครับเนาะ เก่าแท้ไม่รู้ที่ครับเขามีธรรมชาติในการดูนะครับเนาะ พระก็เหมือนกันครับนะครับมีธรรมชาติในการดูเหมือนกันนะครับ ผมว่านะครับเนาะสัดส่วนการสร้างพระกับสร้างเครื่องรางนะครับผมว่าการสร้างพระเครื่องที่ไม่รู้ที่มีเยอะกว่าเครื่องรางเป็นสิบสิบเท่าครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ เพราะพระเนี่ย จากวัดทั่วกับทั่วประเทศไทยแทบจะออกทุกวัดนะครับแต่เครื่องราง แทบไม่ไม่ได้มีทุกวัดนะเพื่อนๆพี่นะครับนะครับไม่ได้มีทุกวัดนะครับเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับเนี่ยคราบไขความคมชัดนะครับ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเนาะที่ผมว่านะครับอันนี้แท้เพราะอะไรนะครับ พระเก๊ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับพระเก๊นะครับพระเก๊ มีสร้างก่อนยุค สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้จากที่ผม หาข้อมูลมานะครับพระเก๊นะครับ มีสร้างก่อนยุค สองพันห้าร้อย นะครับแต่จะเป็นเก๊พระอะไรครับ จะเกณฑ์จะเป็นเก๊พระกุครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกับพระเบญจภาคีครับเบญจภาคีก็จะมีสมเด็จนะครับเนาะ สมเด็จหนึ่งองค์แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพระกุเห็นไหมครับนะครับจะมีพระเก๊นะครับแล้วก็พระกุตามที่ต่างๆนะครับ ถึงไม่นิยมแต่ก็มีเก๊นะครับเพราะมีคนเล่นหาครับเซียนยุคเก่าเขาเล่นพระกุครับ นะครับ อ่ะผมพูดตรงๆนะครับหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเล่นกันก็ เกือบสองห้าหนึ่งศูนย์นะที่เริ่มมีราคานะครับหลวงพ่อปานบางนมโคเขาเล่นกันหลังๆลงมานะครับ นะครับจะเก๊เพื่ออะไรครับเพื่อนๆพี่นะครับนะครับ เปรียบเทียบนะครับสมัยนี้นะครับเนาะเราใช้ธนบัตรนะครับแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะครับเนาะมีมูลค่าซื้อขายได้นะครับ เขาจะเก๊เงินพดด้วงมาไหมครับ นะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์มันตกรุ่นไปแล้วครับเขาจะเก๊เบี้ยมาไหมครับไอ้เบี้ยที่ใช้จ่ายสมัยก่อนรอห้านะครับ มันไม่ใช่นะครับเขาก็ต้องทำเก๊แบงค์พันได้ไหมครับนะครับ มันเป็นธรรมดานะครับพระยุคนั้นนะครับ พระยุคนั้นนะครับ นะครับ มัน จะเป็นเก๊พระกุครับนะครับและอันนี้อายุเขาเก่านะครับ สองพันห้าร้อย บวกลบแน่นอนนะครับ จะเก๊มาเพื่ออะไรครับนะครับ ใช่ไหมครับ พระเก๊ พระเก๊ก็ต้องเป็นพระที่มีราคามีการซื้อขายในยุคนั้นนะครับ พระสมเด็จก่อนยุค สองพันห้าร้อย นะครับมีราคาเล่นหากันอยู่ที่ สองถึงสามพัน บาทนะครับในยุคที่ทองสามร้อยบาทครับเป็นพี่นะครับมันเลยมีเก๊ไงครับเป็นพี่พระสมเด็จเก่ามีเก๊นะครับ นะครับเพราะเป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับ นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับธรรมชาติของพระเก๊นะครับธรรมชาติของพระเก๊นะครับก็คือ ต้องทำให้เหมือนนะครับพระแท้ที่สุดนะครับ แล้วทำอย่างนี้ครับเพื่อนพี่นะครับนะครับพระแท้อยู่ไหนอะนะครับนี่ครับ พระแท้อยู่ไหนล่ะครับเนาะ ทำมาเพื่ออะไรล่ะครับเนาะมันไม่มีพระแท้นะครับ นะครับ ใช่ไหมครับ ทำเก๊นะครับแต่ไม่มีพระแท้นะครับ มันมันไม่ใช่นะเพื่อนๆพี่นะครับพระเก๊มันก็ต้องมี การเลียนแบบจากพระแท้นะครับเพื่อที่จะขายได้นะครับนะครับ เนี่ยครับเนาะ นี่ครับอันเนี้ยเก๊นะครับเนี่ยอันนี้เก๊นะครับเนี่ย ใช่ไหมครับนี่ไหมครับอันนี้จะเลียนแบบอันนี้ นะครับ นี่ครับ เนี่ยเขาก็ต้องเก๊อย่างนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าเก๊เก่าอย่างนี้นะครับแล้วต้นแบบก็คืออะไรอะครับนะครับ นะครับแล้วมันแฝงนะครับมันแฝง เหมือน มันแฝงของดีนะครับเพราะอะไรเนื้อหามวลสารเขามีเนื้อหามวลสารเสร็จนะครับนี่ครับ ตาแผ่นดินนะเพื่อนๆพี่นะครับ ตาแผ่นดินนี่ขลังพอๆกับครุฑเลยนะครับนะครับ สมัยก่อนกรมทางโยธานะครับเนาะที่จะมีทางเฮี้ยนต้นไม้เฮี้ยนอ่ะที่แบบยางตกยางอะไรตกยางยางออกอะไรนะครับเขาจะเอาเหรียญนะที่มีตาแผ่นดินนะครับ ไปตอกปิดทับนะครับหรือไม่ก็จะมี เหมือนเหมือนโค้ดนะครับเนาะเหมือนปั๊มอ่ะเหมือนเป็นเหล็กนะครับเนาะเป็นตาแผ่นดินอ่ะเขาไปตอกตามต้นไม้นั้นนะครับนะ เพื่อถอน ถอนความแรงนะครับนะครับ เขามีนะครับ เขามีคุณค่าวิเศษในตัวนะครับตาแผ่นดินเนี่ยนะครับเนาะเป็นของแผ่นดินนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็เป็นสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับเนาะ แล้วนะครับนี่ อ่ะเก๊เก่ามาอีกองค์นะครับเนาะ นี่ครับ เนี่ยนะครับเนี่ยเก๊เก่านะครับ เก๊เก่าเพราะอะไรนะครับเนาะพระสมเด็จนะครับเก๊เก่า เพราะอย่างที่บอกนะครับก่อนยุค สองพันห้าร้อย มีการเก๊พระสมเด็จนะครับเนี่ยครับดูเนื้อหามวลสารนะครับเก๊เก่าครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับเนี่ย นี่มีรากผักชงผักชีมีเม็ดมวลสารนะครับเนี่ยครับ อันเนี้ยเก๊เก่าครับเพื่อนๆพี่นะครับ พระสมเด็จมีเก๊ก่อนนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ย เก๊เจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับเก๊เพราะอะไรครับช่วงนั้นเขามีพระสมเด็จมีราคาเล่นหานะครับ มีราคาเล่นหานะครับเนาะสองสามพันนะครับ พระกุบางขุนพรหมนะครับแต่กุมาปีสองพันห้าร้อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เปิดให้เช่าบูชาองค์ละพันนะครับนะครับในในช่วงที่ทองสามร้อยบาทนะครับ แพงนะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ นี่ครับเนาะ เก๊เก่านะครับเพื่อนๆพี่ เก๊เพราะอะไรนะครับสมัยก่อนนะครับเนาะตอนที่ ผม สายซื้อขายแล้วกันนะครับเนาะอะไรที่ มีมุมอ่ะมีมุมพอซื้อขายได้แล้วผมเอามาแล้วผมขายได้ ผมจะเอามาบ่อยๆนะครับไม่ได้คิดอะไรเยอะเหมือนทุกวันนี้นะครับแต่ผมว่า พอนานๆไปนะครับอายุเริ่มเยอะเหมือนมันไม่จีรังอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับก็ การเล่นพานะครับเนาะ จะเน้นขายอย่างเดียวอ่ะ มันได้เยอะนะคนติดตามเยอะนะอะไรเยอะนะนะครับแต่ครับเพื่อนๆพี่นะครับ มันไม่มีใครโง่ตลอดนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับวันนี้เขาอาจจะโง่ซื้อพระเก๊คุณนะครับ แต่วันข้างหน้านะครับเขาก็ต้องไปเจอคนที่แนะนำเขานะครับเนาะและเขาก็จะจะซื้อคุณครั้งเดียว มันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วพระนี้นะครับ พระเก๊ในสนามนะครับสมัยก่อนผมไปผมเอามาเรื่อยนะครับเนาะเป็นเข่งๆอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับแต่เรา ตามสไตล์การซื้อของขายของเนาะเราเอามาเยอะนะครับ มันไม่ดีครับเดี๋ยวตามสไตล์ก็เหมือนไก่ตื่นนะเพื่อนๆพี่นะครับก็เอามาทีสองสามองค์นะค่อยๆลงนะครับนะ ตามมาเยอะนะครับเนาะมาทีสมเด็จเขาหากันทั้งชีวิตนะบางคนยังไม่เจอนะครับมาอยู่กับคุณสิบยี่สิบองค์นะครับคือไม่ต้องส่องนะครับ เก๊นะครับมันก็แค่นั้นเองอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับเป็นผ้าที่ผมเอามาบ่อยมากๆแล้วผมขายบ่อยมากๆนะครับ เห็นไหมครับหิ้วมาทีก็เหมือนค่าน้ำมันนะครับสามสี่องค์นะครับทยอยขายนะครับเนาะ ก็องค์สี่ห้าพันล่นล่นล่นลงมานะครับด้วยความที่บอกเขารู้นะครับเนาะเขาเริ่มรู้นะครับ หลังๆก็มาพันห้าร้อยแล้วก็หายไปนะครับนะครับผมก็เก็บไว้องค์เนี่ยนะครับ เอาไว้ดูนะครับเนาะนี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับพระเก๊นะครับมียุคมีก่อนยุคสองพันห้าร้อยนะครับแต่จะเป็น พระเก๊พระกุนะกับพระเบญจภาคีนะครับนะครับเป็นสมเด็จเป็นอะไรนะครับ ก็สรุปนะครับเนาะผมว่านะครับนะครับ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับ เป็นพระแท้นะครับนะครับ แต่ประวัติที่เขาเถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมาก็อย่างที่บอกนะครับเนาะมันเป็นคนเขียนนะครับ นะครับ ตะกรุดเครื่องรางต่างๆเขาก็มีธรรมชาติในการดูนะครับก็ถึงพูดไงครับเนาะแท้ไม่รู้ที่แท้ไม่รู้ที่แท้ไม่รู้ที่แต่ผมแปลกใจที่ว่านะครับ พระเครื่องเขาก็มีเนื้อหาในการดูเหมือนกันครับเขามีธรรมชาติในการดูนะครับเออแต่ พอไม่มีประวัติรองรับกลับโดนตีเก๊นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ดูคราบไข่นะเพื่อนๆพี่ลงกล้องนิดนึงนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนี่ ก็ดูตายงตายางเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับคราบไข่ธรรมชาติก็มีธรรมชาตินะครับเพื่อนๆพี่นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนข้างล่างนะครับนะครับ นี่ครับแล้วมาดูพระเก๊นะครับเนาะอย่างที่ อย่างอย่างที่พูดคุยกันวันนี้นะครับเนาะนี่ครับ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับปากเก๊นะครับนี่ครับจะเป็นปูนปลาสเตอร์นะเพื่อนๆพี่นะครับนี่ดูตรงบินเขาเนี่ยเห็นไหมครับ จะแตกๆขาวๆนะครับแล้วก็เอาสีมาทาดำๆนะครับนะครับเป็นสไตล์พระเก๊นะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับขาวๆนะครับเนี่ยนะครับ ทำให้ดูดำๆดูเก่าๆดูเหลืองๆดูอะไรก็ไม่รู้นะครับมันไม่ได้มีธรรมชาตินะครับ ดูตามทรงตามซอกมันเป็นพูดง่ายๆมันเป็นสีโทนเดียวกันหมดอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยง่ายๆนะครับนะปัดๆป้ายๆนะครับ แต่พระแท้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีดำๆเหลืองๆขาวๆแล้วก็ไอ้ขาวๆฟ้าๆเนี่ยครับเนาะฟ้าปกคลุมเนี่ยครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเหลืองๆแก่เหลืองอ่อนขาว นะครับคราบปงคราบแป้งคราบไขเนี่ยครับ รอยลานรอยอะไรนะครับมันจะไม่เกิดที่เดียวนะครับนะครับ นี่ครับมันจะเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับแล้วก็ความคมชัดของนะครับ ตายางนะไอ้ไม่ใช่ตายางไอ้ ตาแผ่นดินนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับความคมชัดความมีมิติของเขานะครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ก็โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเนาะไว้ชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับกับผมกันได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ